วันนี้เราจะมาซื้อส้ม เพื่อที่จะไปขายที่ร้านนะ เรา เราอ่ะจะไปเลือกส้มยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตลาดไทยนะ ตอนนี้เราอยู่ ส้มเลือกยังไงราคาไม่สูงแต่หวานแล้วมันขายดีไปเลือกกันไปตามพี่ญาไปดู เมื่อก่อนเราเป็นแม่ค้าผลไม้ใช่ไหม เราขายมาทั้งชีวิตอะเป็นแม่ค้าผลไม้มาสิบปีได้ ในการที่เราเป็นแม่ค้าผลไม้ดูเราไปไปดูทักษะการเลือกส้มไป เนี่ยเนี่ยส้มสายน้ำผึ้งเนี่ย แต่ว่าเรานะเราไม่เอาส้มสายน้ำผึ้งไง เพราะส้มสายน้ำผึ้งมันราคาสูง ส้มมันจะหวานน่ะ ไม่จำเป็นต้องส้มสายน้ำผึ้ง ส้มบางมดเนี่ยหวานไปส้มเขียวหวาน อันนี้โลอะไรเนี่ย ฮะ ยี่สิบบาทใส่น้ำผึ้งเหรอ อยากได้ส้มเขียวหวาน เนี่ยเนี่ยส้มสายน้ำผึ้งเนี่ยโลยี่สิบบาท แต่ว่าถามว่าหวานไหมมันก็หวานแหละ แต่ว่ามันถ้าไปขายที่โรงงานเรามันไม่ได้ไง ลูกมันเล็กกันเนาะ คือเราต้องชิมไง ถ้าเราไม่ชิมมันเราไม่รู้ว่ามันหวานเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้น่าจะยี่สิบแปดบาทใส่น้ำผึ้งใช่ป่ะยี่สิบแปดบาท แม่ค้ายิ้มหน่อย นี่อุ้ย สิบห้าบาท ทำไมมันถูกจังอะ ดูดิ อย่าเพิ่งที่จะสรุปซื้อเราต้องเดินดูก่อน บางทีบางครั้งอะมันอาจจะมีร้านที่ถูกกว่าและคุณภาพพอๆกันเลยต้องเดินให้ทั่วมา อืม สงสัยจะอิ่มแล้วมั้งวันเนี้ย เรื่องทำไมตะกี้สายน้ำผึ้งเบอร์สองทำไมมันโลละยี่สิบ อันนี้เบอร์อะไรอ่ะ เบอร์ศูนย์โลอะไร
สิบเจ็ดบาทครับ
เจ็ดบาท เจ็ดบาทขายไม่ได้
ไม่เป็นส่งนู่นเลยไม่เกี่ยวกับพี่เลย
เจ็ดบาทตะกี้ร้านนู้นสิบสองสิบสองบาทใหญ่กว่านี้เนาะเนาะ ไป ร้านนั้นน่ะถูกสุดแล้วพี่ตัง ไป แถวนี้มันเป็นสายน้ำผึ้งหมดเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขียวหวาน ทำไมมัน ถูกจัด เออ ถูกจัดนะ เดี๋ยวต้องไปถามเขาก่อน แอบถามก่อนว่าทำไมมันถูกจัดกว่าคนอื่น ทำไมมันถูก ถูกกว่าคนอื่นมากเลยนะ ถ้าเราเลือกเป็นอะนะ เราไม่จำเป็นต้องซื้อส้มแพง ถ้าเราเลือก เลือกเป็นอะ มาเร็วมาดูมาดู ก็มาถามร้านนี้อีกแหละ เขามีอยู่สองร้านอะที่ว่ามันโอเคที่สุดอะ แล้วทำไมร้านนู้นสองศูนย์สิบสองบาทอะ ร้านนั้นอะ สิบสองบาท ทำไมอะ
พี่ญาอยากรู้ไหม
อยากรู้ ช่วยบอกพี่ญาหน่อยทำไม ร้านนู้นน่ะ เมื่อกี้ที่พี่ญาไปดูมาทำไมเบอร์สองศูนย์ทำไมมันใหญ่กว่า แล้วทำไมมันถูกกว่าเยอะ
สไตล์เขาอะเป็นส้มแก่ฝัก
อ๋อ
แล้วมันฝ่อ
อ๋อ
มันเป็นส้มที่ค่อนข้างจะกลึ่งมันเกินอายุแล้ว
อ๋อ ถ้าต้ม
เขาก็เลยโละขายถูกๆถ้าแกะมาคือคุณภาพมันค่อนข้างจะไม่ดีนิดนึง
อ๋อ อืม ก็คือส้มเนี่ยต้องดูด้วยนะว่ามันมากี่วันแล้ว
ใช่หรือไม่
ถ้าส้มใหม่ๆมาอย่างเงี้ย คั่วใหม่ๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเนี่ย
ใช่ ใช่
มันจะ
อาจอาจอาจจะมาอาจจะมาอาจจะมาใหม่ก็ได้แต่ว่าส้มแฝงอยู่ที่ต้นคือมันเกินอายุแล้วเขาเก็บไม่ทันคนสวนเก็บไม่ทันปุ๊บข้างในมันเกินคาวคือแกะออกมาแล้ว
อืม
หัวมันจะเป็นเม็ดข้าวสารฝ่อ
อืม
ก็คือเขาก็จะขายโละถูกๆใช่แต่ว่าลูกค้าเราอะรับได้ไหมที่เวลาปลายทางที่เขาซื้อไปทานนะคะ
อ๋อ พอจับแล้วมันเบาๆ คือ อืม ใช่ พอ พอกินปุ๊บมันจะรู้สึกว่า หัวมันจะแบบ มันมีแต่ความหวานหวานจืด
เม็ด หวานจืดแล้วก็เป็นเม็ดข้าวสาร
อ๋อ
เม็ดข้าวสารคือส้มฝ่อส้มฝ่อคือมันไม่เต็ม
อ๋อ
เนื้อเนี่ยมันจะไม่เต็มไม่เต็มอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้จะเป็นแบบฝ้ามอะ
อื ม
ฝ้ามเหมือนเกินอายุเกินคราวใช่
อืม ก็คือพอเกินอายุแล้วเขาจะลดราคาลงมาเยอะเพื่อที่จะให้ทันขายลูกค้า
มันไม่ทันแล้วค่ะคือเขาโละคือแบบกินครึ่งนึงอาจจะทิ้งครึ่งนึงอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ
อืม ก็เข้าใจแล้วก็คือส้มบางที
คือคนกินถูก
ดูที่ราคาอย่างเดียวไม่ได้
ใช่ต้องดูคุณภาพด้วย
ต้องดูขั้วด้วยว่ามันสดใหม่ไหม แล้วก็น้ำหนักส้ม
ใช่
ถ้าส้มเบาๆ
อันนั้นจะเบาแต่อันนี้จะเต็มลูก
ส้มเบาๆเนี่ยคือส้ม ส้มไม่ค่อยเกรด
แก่เกินแก่เกินแก่เกิน
คือแก่เกินที่จะกิน
เกรดจะลองไปหน่อยเกรดจะลองไปหน่อยใช่ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วแต่ว่าเนี้ยเบอร์ศูนย์เดียวสิบแปดบาท
ใช่ค่ะ
แต่อันนู้นเบอร์สองศูนย์สิบสองบาท
ใช่
ต่างกันเยอะ
ใช่
เพราะว่าส้มมันหมดอายุ
ใช่เพราะว่าใช่
อยู่บนต้น เก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทันคือต้องโละ
ก็ต้องอ๋อ
อย่าว่าแต่สิบสองบาทเลยบางทีสิบบาทแปดบาทก็ต้องขายเพราะมันขายไม่ทันค่ะ
อืม คืออันนี้เราอ่ะจะซื้อไปขายที่โรงงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วรู้จักไหมว่าโรงงานพี่ญาต้องดีและถูก
ใช่ค่ะรู้จักรู้ค่ะ
ใช่ไหม อ่าแล้วอันนี้คือร้านนี้เราก็ไม่ได้รู้จักเขามาก่อนนะ แต่เขาอะรู้จักเราไงเราไม่ได้รู้จักเขามาก่อน
<chuckles> ใช่
แต่ถามว่าคือโรงงานพี่ญาต้องดีและถูกไงถ้าไม่ดีและถูกพี่ญาจะไม่เอาไปขาย ขอ อ๋อจ้าสวัสดี
ไม่ได้ไปเจอที่ร้านมาเจอตรงนี้แทน
จ้า พี่ญามาซื้อส้มไปขาย
อ่าพอกันแหละ
วันนี้ตามไปซื้อด้วยนะ ไม่เป็นไรเอาคละกันไปก็ได้จะได้ไปเลย อืม โอ้อันนี้อันนี้หน้าตา คืออันนี้มันเขียวกว่า
แต่ว่า
อันนู้นมัน
ออกสีกว่าคนละสวนกันค่ะ
อ่า คนละสวน
แต่คุณภาพเหมือนกัน
คุณภาพเหมือนกันว่ามันหวาน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เข้มข้นกว่า
ก็ที่พี่ญาชอบไงคะอ่าที่พี่ญาชอบคือสวนเดิมอันนี้
อืม อืม
ใช่ใช่
พี่ญาว่าอันนี้เข้มข้นกว่า อร่อยกว่า เนาะ แต่ว่าอันนี้มันจะเขียวกว่าก็คือมันสดกว่า
ใช่ค่ะ
พอเอาคละคละไป
ได้
จะได้จะได้เสร็จเร็วๆอ่าเนี่ยเนี่ย
คิดคิดพี่ญาก็ราคาเดิม
สิบห้าบาทได้ปะ
ได้ค่ะสำหรับพี่ญาพิเศษมากๆเลย
ฮะ ก็คือหนูอ่ะก็คือเข้าใจคอนเซ็ปต์พี่ญาได้ต้องดีและถูก
ใช่ค่ะ
เขาก็เลยลดให้
คือขายคนอื่นอ่ะสิบแปดทุกคนไม่ได้ลดแต่สำหรับพี่ญาเนี่ยพิเศษเพราะพี่ญาใจดีก็ให้ไปเลยราคาพิเศษสิบห้าบาท
ได้ไม่ได้ลด อืมและละนี่เจ้าของร้านเนี่ยดูดิร้านอะไร
ร้านธนจินดาค่ะ
เออแล้วเบอร์โทรเขาน่ะ คนไหนอยากได้ส้มดี คนไหนอยากได้ส้มดีอยากได้ส้มคุณภาพ ส้มที่ว่าถามแม่ค้าแม่ค้าบอกหมดว่าส้มเราเนี่ยมันดียังไงทำไมเราต้องซื้อส้มร้านนี้เอาไปวันนี้เอาเนี้ยทั้งหมดเอาห้าร้อยโลไป
ค่ะยินดีค่ะ
ไป แล้วอันเนี้ยคือบางคนก็ชอบแบบนู้นบางคนชอบแบบนี้เราไปสองอย่างเลยนะพากันไป
ได้พี่ญาก็เอาไปอย่างละครึ่งใช่ไหมคะ
ใช่อย่างละสองร้อยห้าสิบโล
ได้ค่ะ
ก็เป็นห้าร้อยโลไปวันนี้ไปเลย
ค่ะ โอเคค่ะ
ไม่รู้ใครทำหล่นแตกไว้เราเก็บกินนะมันไม่ได้เป็นอะไร เนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไร ยืนรอยืนรอเขามาส่งส้ม ดูสีเลยพี่ตังโอ้ ก็จะหวาน อ่ะก็วันนี้เราก็ซื้อส้มได้สำเร็จแล้วนะแปดร้อยโล แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปดูกันว่าเราจะขายกันมันขนาดไหนนะว่าส้มที่พี่ญาซื้อไปจะได้กำไรเท่าไหร่วันนี้ไป อันนี้คือคลิปมาซื้อก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าไปตามไปดูว่าพี่ญาขายได้กำไรเท่าไหร่ไป คนไหนชอบก็กดติดตามกดแชร์ไว้เราจะมี เราจะมีประสบการณ์ใหม่ๆมาทุกวันอ่ะเพจพี่ญาไม่มีหน้าเบื่อ YouTube ช่องพี่ญาเนี่ยไม่มีหน้าเบื่อมันจะมีอะไรใหม่ๆมาให้เราดูเราชมกันเรื่อยเลยนะ อาชีพเนี่ยเราจะมีได้คือไม่ได้ซ้ำกันเลยนะอาชีพแบบจะมีบ่อยๆมาให้ดูนะไป ก็คือ ร้านร้านเขาเนี่ยเขาส่งหมดแล้วแต่ว่าพอร้านเพื่อนมาส่งอ่ะเขาก็มีน้ำใจไง เขามีน้ำใจเราก็เลยให้ทิปเขาร้อยหนึ่งเขามีน้ำใจอ่ะพี่ญาชอบคนแบบเนี้ย เจ๊ทิปร้อยหนึ่งมีน้ำใจมากเลยนะเราอ่ะนี่บางคนอ่ะมาส่งของตัวเองเสร็จแล้วอ่ะไม่เลี้ยงให้ไปเลยแต่คนเนี้ยพออีกร้านหนึ่งมาส่งอ่ะเขาก็เลี้ยงให้นะโดยที่ไม่คิดค่าเหนื่อยเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าพี่ญาจะให้ทิปเปล่า นะนี่นะดีมากเลยคนแบบเนี้ยเนี่ย รู้เปล่าลูกพี่เราอ่ะได้ลูกน้องดีมากเลยนะลูกพี่เราอ่ะ ไป